แม่หมอขอไพ่หนึ่งใบนะคะในการตั้งหัวข้อกับคุณในวันนี้ สื่อถึงนะคะใจเขาส่งตรงถึงคุณ เขาอยากจะบอกคุณว่า ฉันอยากแต่งงานกับคุณค่ะ พลังงานวันนี้นะคะเขาคนนั้นบอกว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะใครกันคะที่เขาอยากแต่งงานกับคุณ ถ้าคุณชอบหัวข้อดีๆนี้นะคะเดี๋ยวเรามาให้พี่ไพ่สำรับนี้นะใช้พี่ไพ่สำรับนี้ในการเปิดไพ่ทำนายดวงให้กับทุกๆท่านกันเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง monnatarot love ค่ะ พลังงานวันนี้เป็นพลังงานโดยรวมเป็นคลิป random ซึ่งแปลว่าสุ่ม อาจจะตรงกับคุณมากหรือน้อยจงใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมให้ดีนะ ถ้าชอบหัวข้อดูต่อค่ะ ไม่ชอบไม่ใช่ปล่อยวางเลื่อนผ่านได้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิง ฟังเพื่อเป็น guideline ได้ แต่ใช้ในการตัดสินใจใด ๆ ไม่ได้นะคะ การตัดสินใจต้องเป็นการดูดวงนะคะ ส่วนตัวเฉพาะดวงของคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ พลังงานของเขาคนนั้นเป็นใครไพ่ช่วยบอกทีค่ะ พลังงานของ The Lover ค่ะว้าว คุณก็เป็นคนที่คุณรักอะไรนะ คนคนนั้นเขารักคุณจากใจจริง ๆ นะ เออเขารักคุณเขาอยากแต่งงานกับคุณ พลังงานของคนที่เชื่อในเรื่องของดวงของโชคชะตาค่ะ เขาเชื่อในเรื่องของดวงและโชคชะตามากๆนะ เขาเชื่อว่าคุณคือคู่แท้ของเขา เขาเชื่อว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา เขาต้องการที่จะแต่งงานกับคุณจริง ๆ ค่ะนะคะคนคนนี้เขามีจิตที่รักคุณด้วยใจจริงนะคะ และก็รักคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยค่ะ พลังงานไพ่ไปต่อไปนะคะ คนคนนี้เคยเป็นคนใจร้อน คนใจร้อนนะคะเขาเคยจะอาจจะเคยนะใช้อารมณ์เป็นใหญ่เอาชนะคุณด้วยอารมณ์ก็ได้นะคะ เคยทะเลาะกันไหม ถ้าเป็นคนที่เขาทะเลาะกันกับคุณนะช่วงนี้มีประเด็นมีปัญหาทะเลาะกันนะคะ แต่ใจเขาก็ยังรักคุณอยู่นะ เออนะทำไมนะรักแล้วทำไมถึงอยากเอาชนะใจคุณนักนะคะ อ๋อเขาต้องการง้อคุณนะพลังงานของคนรักนะที่มีประเด็นมีปัญหาเขาต้องการที่จะง้อคุณนะ พลังงานของ Judgment ตื่นรู้ค่ะนะคะรู้ใจตัวเองในวันนี้แล้วนะ พลังงานของ Knight of Pentacles นะคะหนุ่มโสดสาวโสดพ่อไม้แม่ไม้คนนั้นนะคะ คนที่เขานะคะมีประเด็นกับคุณเคยเอาชนะคุณนะคะด้วยความไม่มีเหตุผล หรือเคยทำผิดพลาดกับคุณ หรือทำอะไรให้คุณเสียใจทำอะไรให้คุณนะคะรู้สึกว่าเขาหักหลังคุณก็ได้นะ คนที่นะคะคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เคยโกหกค่ะแม่หมอเขาเคยทรยศเขาเคยหักหลังเราในเรื่องของความรัก แต่ตอนนี้เวลานี้เขาสำนึกผิดแล้วนะ คนคนนี้นะเขาตื่นรู้แล้วเขาสำนึกผิดแล้วเขาอยากขอโทษขออภัย อยากกลับมาง้ออยากขอคืนดีกับคุณนะคะเขาอยากที่จะร่วมใช้ชีวิตคู่ไปกับคุณนะ ตอนนี้เวลานี้เขาไม่มีใครค่ะ เขามีแค่คุณนะเออนะ แล้วเขาก็พร้อมแล้วด้วยนะ ที่จะเข้ามาดูแลคุณแล้วก็ support คุณนะ รักคู่รักที่เคยมีประเด็นมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะคุณอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาต้องจบแล้วอย่างแน่นอน คุณและเขาต้องจบความสัมพันธ์กันจริง ๆ ใช่ไหมคำตอบก็คือไม่ค่ะ เขาไม่ยอมจบความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ พลังงานของหนุ่มโสดสาวโสดพ่อไม้แม่ไม้นะคะถ้าใช่เรามาดูต่อนะถ้าเป็นนะคู่รักคนรักกันนะทะเลาะกันอยู่นะเออแยกห้องนอนกันแยกบ้านกันนะไม่คุยกันอ่าก็เป็นนะคะพลังงานของคนที่เรียกว่าอะไรอ่ะพ่อไม้แม่ไม้แล้วกันเนาะ <laughs> นะหนุ่มโสดสาวโสดโสดตอนนี้ค่ะตอนที่ทะเลาะกันเดี๋ยวจะไม่โสดแล้วนะแม่หมอจะบอกคุณว่าถ้าคุณโสดคุณจะไม่โสดอีกแล้วนะเออโสดไม่นานแล้วนะ จะหมดละจะหมดวันละแห่งคำว่าโสดละนะคะพลังงานของคุณเป็นพลังงานของเอ่อ Eight of Swords เป็นคนฉลาดเป็นคนเด็ดเดี่ยวมากๆนะเป็นคนรู้ทันคนเนาะพลังงานของคุณเนี้ยนะคะ Knight of Wands นะคะคุณก็อยากไปหาเขาหรอ คุณก็คิดถึงเขาคุณก็คิดถึงเขาค่ะคุณก็คิดถึงเขานะวันนี้เออนะคุณก็อยากให้โอกาสเขาแหละนะแต่รอรอเขาเปลี่ยนตัวเองก่อนใช่ไหมคุณก็มีธงในใจเหมือนกันนะเออนะคุณก็รักเขา แม่หมอมองว่าถ้าคุณทะเลาะกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องที่หาข้อยุติได้นะมันเป็นเออมันเป็นเรื่องที่แบบว่า เออหาข้อตกลงกันได้อะพูดคุยกันได้นะลองปรับความเข้าใจนะลองพูดคุยกันดูนะเพราะตัวคุณเองคุณก็ยังแบกความรู้สึกคิดถึงเขาหลายๆครั้งคุณก็อยากไปหาเขาเนาะแต่ก็ไม่อะไม่ดีกว่านะถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ผิดนะเพราะว่าในพลังงานวันนี้เป็นเขาผิดต่อคุณนะเออนะถ้าเขาผิดต่อคุณคุณก็อยู่กับ ที่ของคุณได้เลยนะคะเดี๋ยวเขามาขอโอกาสคุณมาง้อคุณอย่างแน่นอนนะเหมือนแม่หมอก็มองว่าคุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขานะแต่คุณก็เป็นคนที่ฉลาดนะฉลาดเป็นกฎมีความรอบรู้นะรอบตัวน่าดูเหมือนกันนะ คุณต้องดูพฤติกรรมเขาก่อนแหละแม่หมอมองว่านะคุณอาจจะไม่ให้โอกาสไม่ให้อภัยเขาง่ายๆหรอกนะคะนี่คือพลังงานของคุณและเขานะคะตรงไหมคะเขาอาจจะเป็นนะคะชาวลัคนาราศีชาวนัคราชาวนัคราโอ๊ยลิ้นแม่หมอรัวค่ะ นะชาวลัคนาราศีมิถุน นะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรพลังงานของเขานะพลังงานของคุณคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม นะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรก็ได้นะคะลัคนาราศีของคุณและเขาอาจจะสลับมุมกันก็ได้ กลับกันก็ได้นะคะมีไหมคะลัคนาราศีของคุณและเขามีดูต่อไม่มีดูต่อถ้าไม่รู้ก็ดูต่อค่ะนะคะบางคนแบบว่าเพิ่งคบเพิ่งคุยค่ะแม่หมอยังไม่รู้ลัคนาราศีไม่รู้วันเกิดไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อได้เลยนะคะ เขาคนนั้นนะคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณคะ เขาทำไมเขาถึงนะคะอยากที่จะแต่งงานกับคุณนะเออนะคะเขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณ พลังงานของนะคะ The Empress ค่ะ คุณคือที่หนึ่งในใจของเขาอะ คุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้ว ถ้าเป็นพลังงานของคุณผู้หญิงมาดูนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นแม่ที่ดีของลูก เป็นแม่บ้านที่ดี นะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่แบบว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะคะ พลังงานของคุณอ่ะ คุณ คุณไปนั่งอยู่กลางหัวใจของเขาแล้วอะนะ เมื่อคุณนั่งอยู่ตรงนี้ เมื่อคุณเป็นเอ็มเพรสในใจเขาแล้วอะนะ เขา เขาเทิดทูนคุณนะ คนคนเนี้ย คุณ คุณดูสง่างาม คุณดูยิ่งใหญ่ในความรู้สึกของเขามากๆเลยนะ คุณดูทรงคุณค่า นะคะ ความเป็นตัวตนของคุณตอนเนี้ย อืม นะคะ เขาค่อนข้างที่จะให้เกียรติคุณนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเกรงใจคุณด้วยค่ะ คุณมีความสุขุม มีความรอบคอบ มีความเยือกเย็น บวกกับเป็นคนที่ใจดี มีจิตเมตตา มีพลังงานของคนที่นะคะ เป็นหญิงสูงศักดิ์ในที่เนี้ยนะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีฐานะหน้าที่ทางการงานการเงินที่ดีก็ได้ เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะ หรือในความรู้สึกของเขาว่าเขายกให้คุณเป็นคนที่สูงศักดิ์ที่สุดในจิตใจของเขาอะนะคะ แม่ทุนหัว ประมาณนี้นะคะ เป็นพลังงานของนะคะ แปดเหรียญ ความรู้สึกนะคะ มุมมองที่เขามองคุณเนาะ เขารู้สึกว่าคุณขยันมากๆเลยเนาะ คุณขยัน คุณเป็นคนที่มีความเก่ง มีความสามารถ คุณในสายตาของเขานะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถ มีความเก่งที่รอบด้านมากๆ คุณทำอะไรหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน และคุณก็เป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้วทำสิ่งนั้นแบบจริงใจด้วยนะคะ คุณเป็นคนจริงจังกับชีวิต และคุณก็เป็นคนที่มีความจริงใจให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะนะคะ หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน ทำเงิน สร้างอนาคต คุณอาจจะเป็นคนที่มีฐานะหน้าที่ทางการงานการเงินที่ดีในระดับหนึ่งเลย ในสายตาของเขานะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนที่เขาไม่สามารถหาจากที่ไหนได้อีกแล้วอะ ความทรงคุณค่า ความเก่ง ความขยัน ความรู้รอบด้านนะคะ และเขาก็รู้สึกว่า ตลอดเวลา เหมือน เวลาที่คุณกับเขาอยู่ด้วยกัน เขาซึมซับในความดีของคุณ ซึมซับในสิ่งที่คุณทำให้เขาอะ คนคนนี้เขาโหยหาคุณนะ แม่หมอมองว่าถ้าเกิดมีประเด็นมีปัญหากันนะ แล้วเขาหันไปซบอกคนอื่น หรือว่าอยากทดลองไปคบกับคนอื่นอย่างเงี้ย ด้วย ด้วยความที่เป็นคุณอะนะคะ มันหล่อหลอมให้เขารู้สึกว่า อืม มันเป็นรักแท้แล้วอะนะคะ เมื่อเขาไป ไป ไปอยากทดลองมีความ เอ่อ รักกับคนอื่น มีความสัมพันธ์กับคนอื่น เขาไม่สามารถทำได้นะ เพราะอะไร เพราะในจิตในใจของเขา อ๋อ นะคะ มันยังโหยหาคุณอยู่อะ คุณยังเป็นที่หนึ่งในใจ คนคนนี้เขาชอบเอาคุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่นด้วยนะ นะ ถ้าเป็นคู่รักคนรักเก่าที่มีประเด็นนะคะ แล้วเขาไปคบไปคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ย เขาก็อดที่จะเอาคุณนะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ได้ คุณดูสง่างามกว่าคนที่เขาแบบ เขา เขาแบบด้วยจิตใต้สำนึกเขาอะ เขามีคุณอยู่ คุณไปนั่งอยู่ในจิตใต้สำนึกเขา เหมือนเขาอยากจะเริ่มต้นหรืออยากจะคุยกับคนอื่น เขาก็ อดที่จะเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบกับคุณไม่ได้ แล้วดูพลังงานของคุณเป็นคนที่แบบว่ามีทรง เป็นคนที่ทรงคุณค่ามากๆนะในสายตาของเขาด้วยนะ พลังงานของสี่ไม้สี่เสาค่ะ คนคนนี้นะคะ เขาอะค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในใจที่คุณนะ เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากแต่งงานกับคุณจริงๆนะ เขาไม่สามารถที่จะเริ่มต้นกับใครได้ เขาไม่ที่สามารถ เขาไม่สามารถที่จะสร้างความมั่นคง ไม่สามารถที่จะสร้างชีวิตครอบครัวกับใครได้ ถ้าไม่ใช่คุณนะ เออ มันต้องเป็นคุณคนเดียวแล้วแหละ นะคะ คุณเองอ่ะก็เป็นคนที่มีความรักที่มั่นคงด้วยนะ เขารู้ถึงความจริงใจที่คุณทำให้เขา ถ้าคุณถามแม่หมอว่าแม่หมอคะ เคยมีประเด็นทะเลาะกันค่ะ เขาว่าเราซะเสียเสียหายหาย เขาดูถูกเรา นะ บางทีเขาว่าเขาดูถูกเราซะจนไม่มีชิ้นดีเลย อยากถามว่าคุณงามความดีสิ่งดีๆที่เราทำให้เขาเนี่ย เขาไม่นึกถึงบ้างเลยเหรอคะแม่หมอ บางคนอยากถามแบบนี้นะ ทำดีกับเขาแทบตาย สุดท้ายแล้วนะ เขาก็เออนะคะ เททิ้ง แม่หมอจะบอกว่าบางครั้งแม่หมอพูดได้หลายคลิป อยู่ใกล้ก็เหมือนนะคะ ลมที่ปลายจมูกมองไม่เห็นแต่สำคัญมีค่ามากๆ พออยู่ไกลถึงรู้สึกว่าเออสิ่งนั้นสำคัญและสวยงามที่สุดค่ะ นะคะ วันที่อยู่ใกล้ก็อาจจะไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นความดีในสิ่งที่คุณทำให้เขาแบบซ้ำๆนะ ความรู้สึกที่คุณมอบให้เขา ความดีอะไรต่างๆ การดูแลต่างๆที่คุณทำให้เขาแบบซ้ำๆ เขาเห็นเป็นเรื่องปกติ เป็นกิจวัตรประจำวันค่ะ เขาอาจจะไม่เห็นค่า พอวันหนึ่งเขาไม่มีคุณ เขาไม่เห็นคุณ คุณไม่อยู่ตรงนี้แล้ว ไม่มีคนทำสิ่งนี้ให้เขา ไม่มีคนดูแลเขา ไม่มีคนใส่ใจเขา ไม่มีคนนะคอย take care เขา เขากลับโหยหาสิ่งที่คุณเคยทำให้เขา ทั้งๆที่เมื่อก่อนเขารู้สึกว่าสิ่งนั้นมันไม่ได้เห็นค่าอะไรเลยอะ ณ วันนี้ตอนนี้เขาต้องการคนอย่างคุณ เขาต้องการแบบนี้ เขาต้องการแบบนี้ แบบคุณนี่แหละนะ เขาไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตกับใครได้ ไม่สามารถที่จะเริ่มต้นกับใครได้ เพราะในจิตใต้สำนึกของเขานะ ยังมีคุณ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดนะ ที่เขา ที่เขาไม่สามารถลืมได้ คุณดีที่สุดแล้ว เขาไม่สามารถหาใครที่ดีได้มากกว่าคุณแล้วแหละ เขาถึงอดที่จะเอาคุณไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆไม่ได้นะคะ เขาก็ยังมั่นคงอยู่ที่คุณนะ ตอนนี้เวลาเนี้ย ในสายตาของเขาคุณยังดีที่สุดนะคะ เป็นพลังงานของ Page of Wands อยาก อยาก อยากเคลียร์ใจกับคุณนะ อืม เขาอยากให้คุณรู้ถึงจุดนี้ด้วย อยากให้รู้นะคะ การจากกันครั้งเนี้ย แม่หมอบอกเลยนะ ถ้ามีประเด็นมีปัญหากันทะเลาะกัน เลิกลากันจากกันต่างคนต่างไปต่างคนต่างแยกย้ายบ้านเธอบ้านฉัน บ้านใครบ้านมันนะคะ แม่หมอบอกเลยว่าเป็นการจากไม่จบ เป็นการทะเลาะกันแต่ก็ไม่จบความสัมพันธ์กันอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณอยู่ที่เดียวกันอยู่บ้านเดียวกัน แล้วรู้สึกระหองระแหงไม่เข้าใจกัน ลองแยกกันอยู่นะ ลองปล่อยให้เขาอยู่ มีชีวิตอยู่โดยที่ไม่มีคุณดูบ้าง ถ้าเขาอยู่ได้ก็บอกให้เขาอ่าไปไปได้เลยนะ บางทีคุณก็รู้สึกว่าเหนื่อยเนาะ เหนื่อยกับความสัมพันธ์ทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา นะ อยู่ด้วยกันก็ทะเลาะ อยากแยกก็กลัวเสียเขาไป จงรักตัวเองค่ะ จงเห็นคุณค่าของตัวเองนะ ลองแยกดูนะ ถ้าแยกได้แล้วเราเก่งขึ้น เรามีความสุขขึ้น เราอยู่ได้โดยไม่มีเขา คุณจะรู้สึกว่านะ เขาไม่สำคัญกับชีวิตของคุณอีกต่อไปแล้วก็ได้นะ เป็นการแยกจากที่รู้ใจตัวเองค่ะครั้งเนี้ย นะคะและสิ่งที่เขารู้นะสิ่งที่เขารู้นะก็คือคุณมีค่าและมีความสำคัญกับเขามากๆค่ะเขาไม่สามารถที่จะหาคุณคนที่สองที่ไหนได้อีกแล้วเพราะคุณคนเดียวนะคุณเป็นคนเดียวในโลกนี้คุณเป็นคนเดียวในจักรวาลนี้เขารู้ถึงข้อเท็จจริงนี้แล้วค่ะ นะมีการกลับมาอย่างแน่นอนนะเออนะมรสุมชีวิตการทะเลาะนะคะปัญหาชีวิตนะแม่หมอบอกเสมอนะคะคนเรารู้จักกันนะคะเอ่อเส้นพรหมลิขิตขีดเขียนให้คุณและเขามาเจอกันเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันเป็นคู่รักกันนะคะตกลงปรงเอยแต่งงานกัน ละครไม่ได้จบแค่นั้นนะคะมันคือบทเริ่มต้นของละครชีวิตนะการแต่งงานหรือการตกลงเป็นแฟนกันรักกันกันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมันเป็นละครบทแรกมันเป็นนะการเขียนบทบรรทัดแรกอยู่เลยอะนะคะการใช้ชีวิตด้วยกันมันก็เหมือนลิ้นกับไฟนะคะบางคน นะบางคนก็เหมือนน้ำกับไฟนะบางคนก็เหมือนน้ำกับน้ำมันนะคะเออถ้าลิ้นกับฟันมันก็มีกระทบกระแทกกันบ้างแต่มันก็ต้องอยู่ร่วมกันนึกออกไหมคะ อ่านะคะถ้าเป็นน้ำกับไฟมันก็ดีสิอีกคนนึงร้อนอีกคนนึงก็เป็นน้ำชโลมจิตชโลมใจให้กันได้ นะคะแต่เป็นน้ำมันกับไฟเนี่ยต้องแยกกันก่อนนะ มันไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้นะมันต้องแยกกันก่อนนะคะจนกว่าที่จะเอ่อ ถึงเวลานะที่คุณและเขาจะต้องเติบโตทางด้านจิตวิญญาณก่อนเนาะต้องเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้ต้องเข้าใจตัวเองมากกว่านี้ก่อนบางครั้งสถานการณ์ก็บอกให้คุณและเขา นะคะต้องแยกจากกันก่อนเพื่อให้เติบโตเพื่อให้เรามาเป็นน้ำ นะคะน้ำกับไฟ <laughs> นะคะอีกคนนึงร้อนอีกคนนึงเย็นสลับขั้วกันไปมาอย่างนี้ถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะคะถ้าเป็นไฟกับน้ำมันแล้วก็โอ้โหมีแต่เผาผลาญซึ่งกันและกันเอาชนะกัน นะคะ คนเราต่างพ่อต่างแม่ นะต่างบางคนต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมต่างภาษา มีความแตกต่างกันในทุกๆคนค่ะร้อยพ่อพันแม่นะ วันหนึ่งเรามาอยู่ด้วยกันเนาะ มันต้องมีการปรับตัว นะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะปรับในทุกๆเรื่อง นะจงใช้เวลานะคะในการแยกจากกันหรือว่าการห่างกันตอนเนี้ยวิเคราะห์ให้ดีว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหมแต่เขาอะวิเคราะห์ได้แล้วว่าเขาต้องการคุณนะคะเขาจะเป็นน้ำให้กับคุณมากขึ้นนะคะจะไม่เป็นไฟละนะ เออนะคะอ่ะดูพลังงานไพ่ใบต่อไปนะคะที่อยากที่เขาอยากจะบอกคุณเนาะ อืม เป็นพลังงานของ Judgment ค่ะการตื่นรู้การเข้าใจตัวเอง นะคะ เป็นพลังงานของ King of Swords มีความมั่นใจคิดถึงคุณ นะคะ The Star แล้วก็เป็นพลังงานของ Hangman คนคนนี้ค่ะเขาคิดเขาคิดเรื่องของคุณมาร้อยแปดตลบแล้วค่ะนะคะตีลังกาคิดนอนคิดเดินคิดนั่งคิดวิ่งคิด <laughs> นะคะเขาคิดถึงคุณจริงๆนะ เขาคิดเรื่องของคุณจริงๆนะเขาทบทวนนะคะเขามีความแน่ใจแล้วแบบว่าเออเขาเขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจเด็ดขาดมากขึ้น นะสิ่งที่เขาตัดสินใจก็คือ เขาไม่สามารถจบความสัมพันธ์กับคุณได้ค่ะ นะคนที่สำรู้นะคนที่สำนึกรู้รู้ผิดรู้ถูก นะคะ คุณกำลังเจอเขาในเวอร์ชั่นใหม่ค่ะ คุณกำลังเจอเขาในเวอร์ชั่นใหม่จริงๆนะคะ ถ้าเมื่อก่อนเขาดูเป็นคนที่อารมณ์ร้อน ดูเป็นเด็ก หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความคิด สถานการณ์ตอนนี้มันจะทำให้เขาเป็นคนที่เติบโตขึ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไปมากๆเลยค่ะ นะคะ เขาจะมีความมั่นคงกับคุณมากขึ้นนะ เขาคิดถึงคุณ เขาฝันถึงคุณอยู่เสมอ นะคะ คุณเองก็ฝันถึงเขาอยู่ไหม นะคะ ในสายตาที่เขามองคุณตอนนี้เวลานี้คุณดูสง่างามมากๆนะคะ เขารู้ใจตัวเองแบบชัดเจนสุดๆเลย นะ หลังจากที่ผ่านการคิดวิเคราะห์นะคะ คิดร้อยแปดตลบแล้ว อืม นะคะ เขารักคุณนั่นแหละ เขาจึงต้องการคุณ นะ ไม่มีใครแทนที่คุณได้จริงๆ เพราะคุณเป็นคนเดียวในโลกนี้และจักรวาลนี้ที่แม่หมอบอกเนาะ เขาตื่นรู้แล้วค่ะ เขารู้ความจริงในใจเขาแล้ว แล้วเขาก็มีความชัดเจนในหัวจิตหัวใจเขาแล้วนะ ว่าเขารักคุณแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูการ take action ของเขาอีกนิดนึงนะ เขาต้องการ take action อย่างไรกับคุณนะคะ เป็นพลังงานของ King of Cups การยอมรับการสารภาพผิดค่ะ นะคะ อืม เขาฝึกฝนตนเองมาเยอะมากเลยนะ มีการง้อคุณอย่างแน่นอนค่ะ นะคะ เขาง้อคุณอย่างแน่นอนนะ คนคนนี้ เขาตัดสินใจละ เขาจะพุ่งเข้ามาหาคุณนะ อ๋อ Chariot ว้าว นะคะ ต้องการเอามาชนะใจคุณนี่แหละนะคะ คนคนนี้เขามีความกล้าหาญชาญชัยมากๆนะ ในครั้งนี้ในการเข้าหาคุณ แล้วเขาก็เหมือนเขารู้สึกว่า เขา เขารู้สึกว่าเขาจะเอาชนะใจคุณได้ด้วยนะ คนคนนี้ค่อนข้างมีความมั่นใจสูงนะ ว่าเขาสามารถที่จะเอาชนะใจคุณได้ และเขาสามารถที่จะทำให้คุณใจอ่อนได้ด้วยนะ การกลับมาครั้งนี้นะ ไม่ใช่เพียงแค่การขอโทษขออภัยการเคลียร์ใจนะ เขาต้องการที่จะเอาชนะใจคุณจนถึงขั้นที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ เออ ไว้ใจเขาเชื่อใจเขารักเขาให้โอกาสเขา แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาต้องการที่จะแต่งงานกับคุณ ต้องการที่จะสร้างรากฐานความมั่นคงไปกับคุณค่ะ นะคะ เขามั่นใจอะนะ ถ้าเขาอยู่ไกลจากคุณ อาจจะเป็นรักทางไกล อยู่ไกลกันมากๆก็ได้นะ อยู่คนละอำเภอจังหวัด คนละตำบล บางคนนะคะ อยู่คนละประเทศนะ เขาจะต้องเดินทางมาหาคุณค่ะ เขาหาโอกาสมาหาคุณอย่างแน่นอน มาง้อคุณนะ เออนะ ถ้าอยู่ไกลกัน เขาอาจจะย้ายมาอยู่ใกล้คุณด้วยนะ อยากอยู่ใกล้ๆคุณ นะคะ เขาละทิ้งอีโก้นะคะ ต่างๆของเขา อัตตา ความยึดมั่นถือมั่น นะคะ ทุกอย่างละ อืม นะคะ ไม่ยึดเอาตัวเองเป็นใหญ่ละ มีความอ่อนโยนเยอะนะ คนคนนี้นะคะ เตรียมลูกง้อลูกชนนะ เตรียมการถูกง้อจากเขาได้เลยค่ะ เออ เพราะเขาคิดว่านะ คุณเป็นที่หนึ่งในใจของเขาอะ คุณเป็น The Empress ของเขา แล้วคุณก็เป็น The Star มีเสน่ห์ที่ดึงดูดเขามากๆ นะ คนคนนี้เขาไม่ เขาไม่ เขาไม่อยากเสียคุณไปอะ ดูการกระทำของเขาต่อจากนี้นะ เขาจะทำทุกอย่างนะคะให้ดีขึ้น นะให้เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น คุณอาจจะไม่เคยเห็นเขาในเวอร์ชันนี้เลยก็ได้นะ แต่ใดๆแม่หมอก็มองว่าเขาค่อนข้างจริงจังนะ แล้วก็จริงใจด้วยเพราะมีไพ่ Awakening ตื่นรู้นะคะ เกิดขึ้นนะ เออบางคนนะคะ ถ้าไม่รับไม่ได้รับเวรได้รับกรรม เนาะหรือไม่ได้รับนะคะผลจากการกระทำของตัวเองอะ่ะก็ไม่ตื่นนะ นะแต่ตอนนี้แม่หมอมองว่าเขาค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็จริงใจกับคุณมากๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวดูอีกนิดนึงขอดูพลังงานนะคะของเขาเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ The Fool เขาเป็นอิสระค่ะ หนุ่มโสดสาวโสดพ่อไม้แม่ไม้นะ เขาต้องการที่จะเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณ เขาต้องการสร้างครอบครัว The Lover เขายืนยันเขายืนยันนะว่าเขารักคุณ และเขาต้องการแต่งงานกับคุณจริง ๆ ความผิดพลาดในอดีตที่เขาเคยทำนะเขาขอโทษนะเขาผ่านการวิเคราะห์จากการที่อยู่คนเดียวมาแล้ว เขามั่นใจจริงๆอะว่าคุณนะคะคือคนที่เขารักที่สุด และต้องการครอบครองต้องการเป็นครอบครัวต้องการใช้ชีวิต ชีวิตที่เหลือต่อจากนี้เขาต้องการที่จะมีคุณเป็นคู่ครอง เขาต้องการที่จะใช้ชีวิตร่วมไปกับคุณจนถึงบั้นปลายของชีวิตเลยค่ะ เขามีความมั่นคงมากๆเลยนะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะเป็นผู้ใหญ่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นข้าราชการมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โต เป็นคนที่มีอีโก้สูงนะเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในตนเองสูง เขาจะลดนะอีโก้ของเขา ลดทุกความยึดมั่นถือมั่นนะจะเป็นคนที่เข้ามาหาคุณเองค่ะนะคะเขาค่อนข้างที่จะมีความอ่อนโยนกับคุณนะ ถ้าคุณไม่เคยเห็นมุมอ่อนโยนของเขา คุณจะได้เห็นในคราวนี้แหละค่ะ เพราะอะไรนะ คนคนนี้เขาจะทำทุกอย่างอะนะให้คุณรู้สึกสบายใจคำว่ารักอะเขาจะใช้กับคุณแบบเปลืองมากต่อจากนี้นะ ถ้าคนคนนี้ไม่เคยพูดคำว่ารักกับคุณปักหนักนะคะเขาจะพูดบ่อยขึ้นนะ เขาจะบอกคุณบ่อยขึ้น เขากลัวที่เขาจะสูญเสียคุณไปนะคะ การที่เขาได้อยู่คนเดียวมันผ่านการวิเคราะห์ไตร่ตรองเนาะ อืม นะคะ ว่าคุณมีค่ามีความสำคัญกับเขามากแค่ไหน เดี๋ยวแม่หมอนะคะ จะเปิดพลังงานของไพ่นะคะคเนศราชาให้กับคุณนิดนึงนะ ขอนิดนึงนะคะ ไพ่คเนศราชาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาอีกนิดนึง พลังงานของการนะคะฟันฝ่า เออนะความรักอุปสรรคครั้งนี้จะยากแค่ไหนฉันก็ต้องการฟันฝ่านะคะ เขาต้องการที่จะเลี้ยงดูคุณค่ะ เลี้ยงดูปูเสื่อคุณนะคะ แล้วก็สร้างความรักนี้ไปด้วยกันค่ะ อ๋อนะคะหนทาง เนาะหนทางอันยาวไกลต่อจากเนี้ยนะคะเป้าหมายของเขาคือมีคุณเท่านั้นนะเออนะคะเขารู้สึกว่าชีวิตของเขาต่อจากเนี้ยนะมันต้องมีคุณนะคุณคือเป้าหมายคือแสงสว่างนะคือหนทางของเขาอะค่ะ เป้าหมายที่เขาวางเอาไว้คือการสานความสัมพันธ์ สร้างความสัมพันธ์ สร้างครอบครัว ต้องการที่จะดูแลคุณเลี้ยงดูคุณ ต้องการแต่งงานกับคุณ ต้องการมีลูกกับคุณค่ะ นี่คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเขา และเขาก็จะทำสิ่งนั้นให้เกิดจริงและประสบผลสำเร็จด้วยนะคะ เออ เขาจะค่อยพัฒนาความสัมพันธ์นะ อะไรที่มันเสียใจกันไปแล้วอะนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกดีนะ มีการขอโทษ มีการขออภัย มีการปรับจูนนะ บางครั้งแม่หมอก็มองว่าคุณกับเขาก็มีเป้าหมายเดียวกันเหมือนกันนะอืม ถ้าคุณรอเขา เขาจะมา ถ้าคุณบอกว่าไม่รอไม่สนใจไม่ต้องการนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้มันขึ้นอยู่การตัดสินใจของคุณได้เลยนะ มาดูความคิดความรู้สึกนะ ที่เขามีต่อคุณกันค่ะ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ โปรดอยู่เคียงข้างฉันนะที่รัก เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ โปรดอยู่เคียงข้างเขานะคะ ฉันไม่อยากอยู่โดยไม่มีคุณที่รัก โปรดกลับมาหาฉันเถอะ นะ เขาอยู่ไม่ได้นะ ถ้าไม่มีคุณถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะไม่มีทางปล่อยคุณไปเลยนะ คนคนนี้เขาเสียดายเสียใจนะ กับการที่เคยมีปัญหา กับการที่เคยทะเลาะกับคุณเนาะ อืม นะคะ สิ่งที่เขาจะทำต่อไปนี้เนาะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้อยู่เคียงข้างกับคุณ นะ เขาอยู่ไม่ได้จริงๆ ถ้าเขาไม่มีคุณ เขารู้ตัวในวันนี้แหละนะคะ เขาอยากเรียกคุณว่าที่รัก เขาอยากให้คุณกลับมาหาเขา นะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จริงๆเนาะ เอ่อ การสะสางหรือการแก้ไขอะ มันค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า มันต้องฝ่าฟันอย่างที่เขารู้สึกอะนะ เออ ถ้าย้อนกลับเวลาไปได้จะไม่สร้างเรื่องพวกนี้เลยนะ เขาคิดอย่างนั้น แต่มันก็สายไปแล้วเนาะ เขาสร้างเรื่องไปแล้วนะคะ ฉันพยายามจะจัดใจ ฉันพยายามจะตัดใจจากคุณ แต่คุณก็ยังอยู่ในใจของฉันเสมอนะคะ ยิ่งตัดยิ่งติดค่ะ ยิ่งตัดยิ่งต่อ ยิ่งตัดยิ่งคิดถึงนะคะ ฉันเชื่อว่าคุณคือเนื้อคู่ของฉันเห็นไหม คนคนนี้เชื่อว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา เขาเชื่อจริงๆนะคะ จากพลังงานหน้าไพ่ออกมา เขาบอกว่านะคะ นี่คือคำ คำมั่นสัญญาที่เขาจะบอกคุณนะ เขาอยากจะบอกคุณว่า ฉันสัญญาว่าฉันจะรักเพียงคุณ เขาสัญญานะคะว่าเขาจะรักเพียงคุณ และเขาก็เชื่อมั่นมากๆนะคะว่าคุณเองนี่แหละ คือเนื้อคู่ของเขา เขาจะพยายามนะทำทุกอย่างให้ได้คุณและเขากลับคืนมาเป็นคู่ครองครอบครัวกันนะ ถ้าสำหรับคนที่เคยเป็นครอบครัวกันแล้ว มีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วนะ คนคนนี้เขาจะกลับมาเป็น เอ่อ ครอบครัวที่ดีให้กับคุณ นะ ถ้าคนที่ยังไม่เคยเป็นครอบครัวกันนะ อาจจะมีการตกลงปรงใจ มีการขอแต่งงานนะคะ ได้สร้างครอบครัว ได้สร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันอย่างแน่นอนนะคะ นี่มันเป็นข้อความนะ เป็นความรู้สึกสถานการณ์นะ จากเขา เขาอยากจะสร้างสถานการณ์อย่างนี้ อยากจะขอโทษ อยากที่จะกลับมานะคะ อยากที่จะขอคุณแต่งงาน เขายังรักคุณสำหรับคู่รักที่มีประเด็นนะคะ เป็นพลังงานของหนุ่มโสดสาวโสดพ่อไม้แม่ไม้เท่านั้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่านะคะ อ่า ครั้งนี้ให้อภัยได้ อ่า มันมีพลังงานหลายๆคนก็ยังรออยู่นะ รอที่จะให้อภัยรักเก่าคนเก่านะคะ แต่บางทีถ้า เราไม่ให้ เออเราไม่เล่นบทโหดซะเลย เขาก็ไม่กลับตัวกลับใจสักที บางคนก็ต้องโหดใส่นิดนึงใช่ไหมคะนะคะการโหดใส่เขาของคุณในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จค่ะ มันทำให้เขากลับตัวกลับใจกลายเป็นคนที่ดีให้สำหรับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ต่อจากนี้คุณก็ตัดสินใจเอาเองนะคะ ว่าคุณจะให้อภัยเขาคนนั้นไหม มันเป็นการตัดสินใจนะคะ โดยวิจารณญาณของคุณเองเท่านั้น นี่เป็นเพียงแค่การอ่านไพ่ทำนายดวง ซึ่งเป็นดวงแรนดอม ซึ่งแปลว่าสุ่มและเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบถ้าใช่ก็จ่ายค่าครูแม่หมอด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และพิมพ์คอมเมนต์ดีๆแบ่งปันซึ่งกันและกัน และขอให้ท่านโชคดีมีชัย หวังสิ่งใดก็ขอให้คุณนั้นสุขสมหวังทุกประการ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณและสวัสดีค่ะ